สวัสดีค่ะ ดิฉันโทรจากศูนย์บริการล่ามภาษามือ TTRS ค่ะ เป็นล่ามให้กับคุณกนกวรรณนะคะ เรียนสายน้องดาวนะคะ สบายดีไหมคะ สบายดีค่ะ วันนี้ตอนเที่ยงค่ะ กินข้าวหรือยังคะ ยังไม่หิวเหรอคะ หิวไหมคะ แล้วตอนนี้อยู่ไหนคะ เดินออกไปข้างนอกต้องใส่แมสด้วยนะคะ เวลาไปซื้อข้าวหรือไปข้างนอกนะคะ ค่ะ ต้องใส่แมสด้วยนะคะ แล้วถ้าซื้อของเสร็จแล้วก็กลับบ้านล้างมือให้สะอาดด้วยนะคะ ก่อนทานอาหารค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วเดี๋ยวตอนเย็นเจอกันค่ะ ค่ะ บ๊ายบายค่ะ ค่ะ เรียบร้อยนะคะ ค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการ TTRS ค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่าส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องสมัครงานอ่ารับส่งพัสดุค่ะแล้วก็บางทีถ้าเป็นเด็กโรงเรียนก็จะโทรหาผู้ปกครองให้มารับกลับบ้านหรือว่าอ่าให้เอาของมาให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หลากหลายที่ที่บอกว่าหลากหลายมีหาหมอใช่ไหมคะบางทีมีจองเครื่องบินอย่างเช่นช่วงนี้ใกล้ใกล้สิ้นปีก็จะมีการจองตั๋วรถไฟรถทัวร์เครื่องบินต่างๆมากมายเลยค่ะมีรถตู้อะไรแบบนี้ก็คือมีการบริการทุกช่องทางเลยค่ะที่ว่าเขาจะติดต่อ
ทั้งต้นทางทั้งปลายทางเลยค่ะ ถ้าเป็นต้นทางก็จะแจ้งว่าอ่าไรเดอร์ท่านนี้เป็นคนหูหนวกนะคะ ได้มาถึงแล้วจะมารับของตอนนี้รออยู่ที่นี่ที่นี่นะคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะแจ้งให้กับลูกค้าทั้งต้นทางแล้วก็ปลายทางทราบ
จะมีคนหูหนวกที่เขาเป็นพี่ไรเดอร์ค่ะ ซึ่งเขาจะไม่สามารถสื่อสารกับลูกค้าได้ ก็จะโทรเข้ามาที่ศูนย์เราแล้วให้เราเป็นตัวแทนเหมือน เป็นเสียงสื่อสารให้เขาแทนกับลูกค้าว่าตอนนี้มาถึงแล้วนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ด้านหน้านะครับ อยู่ตรงจุดที่เขาไปอยู่อะค่ะล่ามก็จะเป็นคนแปลให้ว่าอ่ะตอนนี้ไรเดอร์มาอยู่ตรงนี้แล้วอยู่หน้าเซเว่นอยู่หน้าร้านกาแฟอะไรแบบนี้ค่ะ ก็จะทำให้ลูกค้าค่ะ เข้าใจกับคนหูหนวกมากขึ้นว่าอ๋อไรเดอร์เขาอยู่ตรงนี้นะเขาไม่สามารถสื่อสารได้ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีปัญหากับลูกค้าอีกนิดนึงก็คือบางทีเขาไม่เข้าใจบริการของเราอะค่ะ เราโทรไปเบอร์ที่เราโทรไปจะเป็นเบอร์ขึ้นต้นด้วยศูนย์สองซึ่งตอนนี้ก็เป็นปัญหามิจฉาชีพใช่ไหมคะเพราะคนส่วนใหญ่ก็จะค่อนข้างกลัวกันอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยโทรไปบ้างบางทีเราแนะนำตัวสคริปต์คนหูดีก็จะแบบไม่ซื้อค่ะไม่เอาค่ะคิดว่าเราจะไปขายประกันหรือจะไปขาย ขายของให้เขาแบบนี้ค่ะเขาก็บางคนก็กดตัดสายไปเลยทำให้พี่ไรเดอร์แบบติดต่อลูกค้าไม่ได้
หรือเคสง่ายๆในชีวิตประจำวันที่แบบว่าเขาต้องการคุยกับพ่อกับแม่หรือคุยกับพี่กับน้องที่เขาแบบว่ามีปัญหากันหรือว่าอยากเปิดใจคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะในครอบครัวก็มีเหมือนกันมีหลากหลายค่ะ
ส่วนใหญ่เป็นเรื่องในชีวิตประจำวัน
เอ่อก็มีเยอะนะคะทั้งเรื่องเงินเรื่องชีวิตประจำวันเรื่องแบบบอกรักคิดถึงพ่อกับแม่อะไรประมาณเนี้ยก็มีค่ะ
เคยเคยมีสายที่ทางคุณแม่เขาดีใจดีใจมากๆแล้วเขาก็พูดแต่คำว่าขอบคุณเราอะค่ะขอบคุณมากๆแบบขอบคุณเลยที่ช่วยให้แม่แบบสื่อสารกับลูกได้เข้าใจเพราะว่าเหมือนคุณแม่เขาแจ้งว่าเขาอะไม่ได้ภาษามือเลยค่ะส่วนลูกเขาก็เขียนไม่ค่อยได้ แล้วเหมือนพอคนหูหนวกเขาได้รู้จักแอปพลิแอปพลิเคชัน ที ที เอส อะค่ะ เขาโทรเข้ามาแล้วเราเป็นสื่อกลางให้เขาทำให้ในสายนั้นนะคะพ่อคุณแม่กับลูกอะค่ะคุยกันได้เข้าใจคุณแม่หลังจากที่คุยจบอะค่ะคุณแม่เขาก็พูดขอบคุณขอบคุณล่ามเลยค่ะเรา พอเราทำงานมาทุกวันเรารู้สึกว่าจริงๆเราเหนื่อยแต่ว่าพอเราได้มาเจอคำขอบคุณ จากคุณแม่เขาอะค่ะก็ทำให้รู้สึกว่าหายเหนื่อยเลยแบบว่าเราทำให้เขาคุยกันได้เข้าใจเลยค่ะ
คิดว่าการมีล่ามอะสำคัญมากกว่าที่จะเข้าใจให้แบบตรงประเด็นน่ะนึกออกเปล่าถ้าสมมุติว่าเขาพูดกันเองบางทีเสียงอะหูหนวกหนึ่งคือเขาไม่ได้ยิน
อืม
อ่าเพราะว่าหูหนวกอาจจะจับปากหรืออ่านปากอะไรเงี้ยค่ะเขาอาจจะเข้าใจข้อความในสิ่งที่แม่เขาพูดพูดแล้วไม่ครบถ้วนอย่างเงี้ยค่ะเขาอาจจะไม่เข้าใจเลยหรือเข้าใจบ้างเล็กน้อยอะไรเงี้ยค่ะแต่ถ้าพอมีเราเข้ามาอย่างเงี้ย อ่าบทหรือว่าที่แบบสิ่งที่แม่เขาต้องการสอนลูกเขาอย่างเงี้ย ลูกเขารับมาเต็มๆเลยบางคนก็บอกว่าเนี่ยที่เขียนกันอะหนูไม่เข้าใจนะ อ่ะเนี่ยให้แม่คุยคุยผ่านล่ามนะหนูจะได้เข้าใจกันมากยิ่งขึ้น
อืม
อ่าบางคนก็แม่ก็บอกว่าเออดีนะมีมีล่ามนะขอบคุณล่ามนะที่แบบช่วยแปลให้แม่ก็เขียนแล้วแต่เขาก็เหมือนไม่เข้าใจนะอะไรเงี้ยก็มีที่เราเจอกัน
คนหูหนวกเขียนแล้วไม่เข้าใจเหรอครับ
อ่าบางทีที่เขาเขียนคุยภาษามือเออเขียนคำหรือข้อความ
เราสามารถเขียนให้เขาอ่านเลยได้ไหมอันนี้ถามแบบคนทั่วไปนะ
อ่าถ้าเป็นคำง่ายๆคำพื้นฐานหรือคำประโยคสั้นๆนะคะก็จะเข้าใจแต่ถ้าเป็นประโยคเป็นแบบว่าเป็นกระดาษ เอ สี่ หรือเป็นข้อความบริบทยาวๆเขาจะไม่เข้าใจค่ะ เพราะด้วยที่ว่าอย่างที่บอกก็คือประสบการณ์นั่นแหละที่เขาเรื่องของการเรียนรู้เรื่องของคำศัพท์เรื่องของอะไรต่างๆที่เรียนมาสะสมมาเขาจะไม่ค่อยเข้าใจ แล้วรูปประโยคก็คือต่างกัน
วันพ่อ วันแม่ คนหูหนวกต้องการบอกรัก อืม เราอะ คน คนที่แบบว่าเป็นคนแบบสื่อสารในการอวยพรเนี่ย เรายังรู้สึกใจฟูเลย อะ หรือบางทีบอก อะ โบนัสออก เดี๋ยวหนูให้แม่นะ เราก็แบบ อุ๊ย น่ารักจังเลยอะ เออ มัน มันเป็นความรู้สึกที่แบบ เนี่ย เขา เขาสามารถ เขาสามารถบอกผ่านเราโดยที่แบบไม่ใช่ว่า อะ แค่โอนเงินให้อย่างเดียว อ่า ถ้าสมมุติเอิน โอนเงินให้อย่างเดียว คุณแม่เขาอาจจะได้ ได้มาแค่คำว่าขอบใจ แต่พอผ่านเราปุ๊บ เขาจะแบบสามารถคุยได้ต่อเนื่อง สามารถมีความเข้าใจกันมากขึ้น อ่า แบบนี้ รักกันมากขึ้น
เวลาลูกอยากได้อะไรแม่เวลาเขาก็เหมือนกับให้ให้ให้มาตลอดแต่บางทีลูกแค่ต้องการความรักอยากให้แม่กอดอยากให้แม่บอกรักอะไรแบบเนี้ย
เขาบอกว่าเขาอยากให้แม่กอด
อืม ก็มีนะเคยเจอเหมือนกันอืมแต่ว่าบางทีคือ เขาก็บอกไม่ได้อะไรเงี้ยแม่ก็เหมือนกับว่าพยายามที่จะชดเชยในสิ่งที่เขาขาดไปอ่ะอืมให้ให้คนหูหนวกเนี้ยค่ะ
คือเรา เราเคยแปลอยู่เคสหนึ่งที่ ลูกโตแล้ว แต่เขาถามถึงอดีตว่า "เมื่อก่อนน่ะทำไมแบบนั้น เมื่อก่อนทำไมแบบนี้ ไม่รักหนูเหรอ ทำไมถึงเป็นแบบนั้น ทำไมถึงเป็นแบบนี้" เราทำให้ความเข้าใจ สามสิบสี่สิบ ปีที่มันสะสมมา ความไม่เข้าใจกันสิเนาะ เอ่อ ที่เขาสะสมกันมาเรื่อย ๆ อะ มาชัดเจนตรงที่เราแปล อืม คือไม่ได้หมายความว่าเราทำภาษามือดีนะ แต่โอกาสในการคุยกันกับครอบครัว เอา เอาจริง ๆ ถ้าสมมุติว่าอย่างเราอะไม่เข้าใจกับพ่อแม่เนี่ย เราก็เคลียร์กันได้เนาะ แม่หนูรู้สึกว่าแบบนี้ ๆ ๆ พ่อคะ หนูรู้สึกว่าอย่างงั้นอย่างงี้ แต่คนหูหนวกอะ บางทีเขา อะ กลับบ้านไป อะ ที่บ้านบอก อะ กินข้าวสิ อะ กิน กินข้าว เขาคุยกันแค่ผิวเผิน แต่ปัญหาลึกที่มันอยู่ใต้พรมจริง ๆ อะ เขาไม่มีทางเข้าใจกันจนกว่าที่จะมาคุยกันด้วยภาษามือ อืม
อืม
ดังนั้นสิ่งที่เขาเก็บไว้อะค่ะ พอมีบริการ ที ที อาร์ เอส ปุ๊บ โอ้โฮ น้ำตาแตกกันหมด <chuckles>
ทีแม่ก็ร้องไห้หูหนวกก็ร้องร้องไห้เหมือนเหมือนกันตั้งแต่เรียนล่ามบางทีเราเราก็ต้องสะอึกอะดีกว่าฮึบไว้อะ
เราก็จะบริการตั้งแต่ตื่นยันนอน ตั้งแต่นอนยันตื่น อะไร อย่างเงี้ย อืม มันจะรวดเร็วกว่าค่ะ เพราะมันเหตุการณ์เฉพาะหน้าเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น อืม พอมีเราปุ๊บ กดมาสิ มันมีอยู่เคสหนึ่ง คนหูหนวกรู้สึกว่า ตัวเองรู้สึกไม่ปลอดภัย เหมือน เหมือนสมมุติเราอยู่บ้าน อย่างเงี้ย ถ้า ถ้าเรารู้สึกว่า เราเห็นแล้วว่ามีคนน่ะกำลังจะเข้ามาที่บ้านเราอะ เราทำไง เราโทร โทร หนึ่งเก้าหนึ่ง คนหูหนวกอะโทรเองไม่ได้อะ ถ้า ถ้าเกิดเหตุการณ์ตอนกลางคืน อย่างเงี้ย เขาจะทำไงอะคะ สมมุติเขาอยู่ในบ้านของเขาคนเดียว หรืออยู่กันคู่สามีภรรยาที่เป็นคนหูหนวก แล้วมีลูกเล็ก ๆ อยู่ เงี้ย กดมาปุ๊บ โทรเลย หนึ่งเก้าหนึ่ง ไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหนเราโทรให้หมด ไม่ว่าจะมีเคสอะไรเกิดขึ้น ฉุกเฉินแบบไหน เราสามารถให้บริการคุณได้หมดเลย
สิ่งที่ยากที่สุดของล่ามก็คือบางทีที่บอกว่า หลายหลายหลายคนอาจจะไม่ค่อยเข้าใจ การบริการของเราเหมือนโทรไปแล้วบางทีก็กดสายกดวางสายไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็หูหนวกจริงๆเขาก็อยากคุยด้วยเขาก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงไม่ ทำไมถึงไม่รับสายอย่างอย่างเช่นนะคะหมายถึงว่าเวลาเราโทรไปเราก็แนะนำตัวว่าสวัสดีค่ะดิฉันโทรจากศูนย์ล่ามภาษามือ ที ที อาร์ เอส บางคนพอเหมือนกับว่าได้ยินเป็นแบบเบอร์ศูนย์เอ๊ยแค่เห็นเป็นเบอร์ศูนย์สองบางทีเขาก็จะไม่ค่อยรับแล้วคิดว่าเป็นมิจฉาชีพอะไรประมาณเนี้ยค่ะแต่ถ้ามีบางคนที่แบบว่าเขากดรับแล้วเขาฟังก่อน อ่าเขาก็จะคุยต่อได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือบางคนก็แบบว่าพอรับสายเสร็จเรายังไม่ทันแนะนำตัวก็ ว่าด่าเรากลับมาแล้วก็มีบางที
เวลาเราโทรไปอะไรเงี้ยช่วงช่วงนี้มันจะมี call center ที่แบบเป็นมิจฉาชีพอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะแบบไม่ว่างคุย ไม่ว่างไม่ต้องโทรมาเป็นใครไม่รู้จัก อะไรเงี้ยค่ะก็จะวางไปเลยบางทีแบบว่าเราแค่เราโทรไปเขาไม่รับสายเขาก็ตัดสายทิ้งเลยอะไรเงี้ยค่ะ อ่าหรือบางทีเขาอาจจะแบบต่อว่าด้วยคำที่มันไม่สุภาพด้วยคิดว่าเราเป็นมิจฉาชีพหรือว่าอะไรด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
สิทธิ์ของการสื่อสารก็คือเป็นของทุกคน การใช้บริการโทรคมนาคมก็เป็นของทุกคนเช่นกันนะคะ ดังนั้นเมื่อคนหูหนวกสื่อสารด้วยตัวเองไม่ได้ ก็จำเป็นต้องมีล่ามภาษามือ แต่ว่าล่ามภาษามือในประเทศไทยอ่ะ ยังมีไม่พอที่จะตามไปในทุกๆที่ที่คนหูหนวกต้องการ ดังนั้นเวลาที่คนหูหนวกต้องการจะใช้ชีวิต คนทุกคนมีอิสระในการใช้ชีวิตเนาะ คนหูหนวกต้องการไปหาหมอไปซื้อของ ไปจองโรงแรมไปจองที่พัก สามารถกดเข้ามาใช้บริการล่าม ที ที เอส ได้ เราไม่ได้เป็นศูนย์ช่วยเหลือ แต่เราเป็นสิทธิ์ในการใช้บริการของคนหูหนวก
ต่างกันยังไงครับเวลาเราเรียกว่า ช่วยเหลือกับเป็นสิทธิ์
ช่วยเหลือคือต้องร้องขอ ช่วยเหลือคือเราเห็นเห็นเขาต่ำกว่าเราเนาะ แต่สิทธิ์คือเป็นสิ่งที่ทุกคนมี ซึ่งต้องบอกว่า ที ที อาร์ เอส ก็คือสิทธิ์ของคนหูหนวกที่ใช้บริการนะคะ ก็คือจะต่างกันกับการช่วยเหลือ คือคือเราเราเท่ากัน เราคือเครื่องมือในการสื่อสารของเขา เขาคือผู้ใช้บริการ ก็คือเรา ก็คือแปลไปเลย ถ่ายทอดเลยว่าเขาต้องการอะไร
หลังจากให้บริการเขาก็จะแบบว่าขอบคุณล่ามมากที่ช่วยสื่อสารให้กับครอบครัวเขาได้เข้าใจกัน เขาก็อาจจะมีแบบว่าก่อนวางสายเขาขอบคุณที่บริการเป็นอย่างดี แล้วก็บางคนก็จะแบบว่าขอโทษที่เมื่อกี้ภาษามืออาจจะแรงไปนิดนึงด้วยอารมณ์สีหน้าท่าทางของเขาอะค่ะ เขาก็จะมีการขอโทษล่ามว่าขอโทษนะที่เมื่อกี้อารมณ์ไม่ดีแต่ว่าล่ามบริการให้ขอบคุณมากอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ บางทีมีเทศกาลสำคัญนะคะ เขาก็ก่อนวางสายเขาจะมีการ อ่าอวยพรให้อย่างเช่นวันคริสต์มาสที่ผ่านมาก็คือเราก็จะสวัสดีแล้วก็วางสายใช่ไหมคะแต่คนหูหนวกก็เดี๋ยวก่อนได้ไหมขอขออวยพรวันคริสต์มาสให้หน่อยเขาก็จะอวยพรว่าให้มีความสุขแบบนี้ค่ะก็คือให้คำอวยพรเรามาก่อนวางสาย ก็ค่อนข้างมีมี การ อวยพรการอะไรแบบนี้ค่ะขอบคุณล่ามก็ทำให้ล่ามแบบรู้สึกแบบโอ้ขอขอบคุณมากค่ะก็อันนี้ก็เป็นเหมือนแบบอีกกำลังใจหนึ่งในการทำงานของล่ามด้วยที่เขาที่เขาแบบรู้สึกดีกับบริการของเราแล้วก็ขอบคุณที่มีล่ามให้เขาแบบนี้นะคะ
ได้เป็นคล้ายๆกับเป็นสะพานนะคะ เหมือนเป็นสะพานหูภาษาหนึ่งที่ช่วยให้ระหว่างคนหูดีกับคนหูหนวกเขาคุยสื่อสารกันได้เข้าใจว่าใครต้องการอะไรเขาต้องการอะไรแล้วเราเป็นสื่อกลางที่ทำให้เขาเข้าใจได้ตรงกันนะคะอันนี้คือสิ่งที่รู้สึกภูมิใจ
สวัสดีค่ะ ที ที อาร์ เอส ยินดีให้บริการค่ะ